สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้สิพามาเฮ็ดหมกปลานิลค่ะ พี่น้องหมกใส่ใบตองนะคะใบตองหนูก็เฮ็ดแบบเป็นกระทงนะคะ พี่น้องบ่ได้ห่อค่ะ พี่น้องนี่ค่ะใบตองเฮ็ดแบบนี้ไว้แล้วก็ อันนี้คือพริกแกงที่หนูเตรียมไว้ค่ะ พี่น้องก็จะมีตะไคร้ค่ะ เอ่อหอมกระเทียมพริกแห้งแล้วก็ผิวบกกูดนิดนึงเนาะค่ะพี่น้องอันนี้คือหมักไผ่หมักมันค่ะเดี๋ยวหนูสิพามาผสมค่ะพี่น้อง ผสมโอ้โทษค่ะ ผสมปรุงปลานิลค่ะพี่น้อง นกก็จะใส่ผักอีตูค่ะผักอีตูหลายๆหนูเก็บมาถึงมาหางมาพี่น้องสะออนมันแล้วก็มีบักเขือค่ะบักเขือพาใส่แช่น้ำไว้เนาะค่ะพี่น้องอย่างอื่นกับบ่มีหยังค่ะง่ายๆสไตล์หนูคือเก่าค่ะ นี่ค่ะก่อนอื่นก็ใส่ผงชูรสกันค่ะพี่น้องใส่หลายแซ่บหลาย ตามด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลาร้านัวๆค่ะพี่น้องแบบว่า น้ำปลาร้านี่หนูเอาแบบน้ำปลาร้าแบบดิบๆเลยค่ะเพราะว่าเฮาจะเอามาหมกอยู่นะคะพี่น้องนี่ค่ะใส่ไปสามกระบวยนะคะพี่น้อง นะคะตามด้วยน้ำปลานิดหน่อย แค่นี้แหละค่ะพี่น้องก็แซ่บแล้วค่ะเพราะว่า เอ่อในในพริกแกงที่หนูตำนี่ก็มีเกลือมีหยังแล้วเนาะค่ะพี่น้องก็ใส่น้ำปลาร้าน้ำปลาแล้วก็ชูรสนี่แหละค่ะอาหารอีสานเฮามันมันบ่ค่อยยากปานใดค่ะพี่น้องเฮ็ดง่ายๆเนาะค่ะ นี่คือปลานิลที่หนูล้างไว้สะอาดเรียบร้อยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยมะเขือ มะเขือนี่หนูว่าจะเอาใส่กระทงเลยค่ะพี่น้องใส่ห้องก้นไปเลยค่ะสุคลุกเข้าแต่ปลาไว้ก่อนค่ะพี่น้อง มีใบมะกรูดก็ใส่ลงไปด้วยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ผักอีตูนิดนึงค่ะ ใส่ลงไปให้มันหอมๆค่ะ หนึ่งห่อนๆใหม่ๆกินกับข้าวเหนียวแซ่บปัญญังค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เมนูอาหารอีสานอาหารไทยอาหารอีสานหรือว่าอาหาร เอ่อต่างๆนะคะพี่น้องมันสามารถดัดแปลงเลยค่ะเข้าใส่อีหยังลงไปก็ได้เข้าบ่ต้องเป๊ะเวอร์ตามสูตรเพิ่นก็ได้เนาะค่ะพี่น้องคืออาหารอีสานเฮานี่ค่ะเฮาก็สามารถดัดแปลงได้ค่ะพี่น้องนี่ค่ะแล้วก่อนอื่นรู้สึกผ้ามา หนึ่งค่ะพี่น้องเอาบะเขือใส่ก่อนค่ะบะเขือมันสุกยากหนูเอาห้องก้นเนาะค่ะพี่น้อง การเทศนี่ค่ะพี่น้องกับสไตล์ไผสไตล์มันเนาะค่ะพี่น้องมักไผมักมันผู้ใดสมกหม้อก็ได้มก ห่อเบิดใบตองก็ได้หรือว่าสมกแบบนู้ก็ได้เนาะค่ะแล้วแต่เฮาสิเฮ็ดเอาค่ะ แล้วก็หนูก็จะใส่ผักอีตูลงไป ผักอีตูนี่ใส่หลายเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ยุบลงค่ะพี่น้อง ปลาสุกผักอีตูสุกค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไป กับข้าวแต่ละมื้อแต่ละเว้นก็จักสิกินหยังพี่น้องหมุนเวียนสับเปลี่ยนอยู่สิเนาะค่ะ คนเฮากินข้าวสามเวลาเด้อพวกหนูนี่บ่มีหยังได้กินแต่ข้าวเฮ็ดเฮ็ดไปก็กินข้าวกินสามคาบสามเวลาบ่ได้ไปไสมาไสพี่น้องก็เฮ็ดแต่กับข้าวเบิดมื้อเบิดเว้นนี่ยืนจนขาคดขาแข็งพี่น้อง เอาละเดี๋ยวหนูสิตักปลาใส่ค่ะ เป็นวิธีทำง่ายๆเนาะค่ะพี่น้องบ่ยุ่งยากเนาะค่ะ นี่ค่ะปลา ผู้ใดมักหัวก็ใส่หัวลงไปน้ำค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะใส่ลงไป กระทงหน่อยเนี่ยนะคะพี่น้อง ใส่ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวหนูก็เอาบักพริกห้อยค่ะเอาละจ้ะหนูใส่ครบเบิดซุอย่างแล้วค่ะพี่น้องที่นี่หนูก็จะเอาบักพริกห้อยค่ะ พริกโดดห้อยลงไปเนาะค่ะพี่น้องเพิ่มความเผ็ดความแซ่บเข้าไปกว่าเก่าค่ะ นี่ค่ะ บักพริกนี่ก็มันก็เหี่ยวคาต้นค่ะพี่น้องหนูเสียดายบ้านหนูก็เลยเอามานึ่งไว้เลยค่ะ นี่ค่ะ
เก็บมาน่ะเด็ก อันที่ดีเลยนะ
นี่ค่ะพี่น้องแค่นี้ก็เป็นอันเซตค่ะเดี๋ยวหนูจะไปนึ่งใส่ไฟให้เบิ่งค่ะพี่น้องนี่ค่ะประมาณหกกระทงนะคะพี่น้องเอาละจ้ะเดี๋ยวเราไปนึ่งกันเลยค่ะ เอาละค่ะพี่น้องหนูตั้งน้ำให้เดือดแล้วค่ะหนูก็จะเอา ห่อหมกปลาหนูลงไปนึ่งเลยค่ะพี่น้อง นี่จ้ะเดี๋ยวหนูจะเห็นเบิ่งเนาะค่ะ การนึ่งปลาของหนูเนาะค่ะพี่น้องสไตล์หนูค่ะต้องให้น้ำเดือดก็เนาะค่ะพี่น้องเพื่อจะเอาปลาลงไปได้เพราะว่ามันสิคาวนะคะพี่น้องทุกคนก็หูอยู่เนาะค่ะเดี๋ยวหนูจะปรับกล่องขึ้นมาอีกเพราะว่าถ้าเฮาเอาไปตั้งเลยค่อยให้เดือดขึ้นมาเนี่ยค่ะเพราะปลามันบ่คืออย่างอื่นเนาะค่ะพี่น้องมันจะมีความคาวความหยังค่ะเขาต้องให้น้ำเดือดจัดๆแล้วเอาลงไปนึ่งค่ะพี่น้องนะคะนึ่งให้หอมสนึ่งจักนาทีก็แล้วแต่เฮาค่ะเพราะว่าของหนูนี่จะนึ่งจักสี่สิบหรือห้าสิบนาทีค่ะพี่น้องเพราะว่า มันใส่หลายอย่างทั้งบักเขือทั้งปลาทั้งหยังเนาะค่ะพี่น้องก็นึ่งสนึ่งไปเรื่อยๆค่ะแต่ว่าบางคนก็สามสิบนาทีก็กินได้ละค่ะพี่น้องปลานิ่นเนาะค่ะแต่ว่าหนูใส่บักเขือลงไปหลายโพดก็ใส่บักเขือมันสุกน้ำค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะการเฮ็ดง่ายๆบ้านๆสไตล์หนูเนาะค่ะพี่น้องหนูก็อาจสิบ่ได้แต่งเป็นผ้าให้เบิ่งเนาะค่ะในสิให้เบิ่งอีกรอบนึงตอนที่สุกแล้วค่ะพี่น้องเพราะว่าลองให้ปลาสุกก่อนอีหยังสุกก่อนแล้วหนูสิให้เบิ่งอีกรอบนึงเนาะค่ะว่าเป็นจังไดเนาะค่ะพี่น้องหนึ่งปลานิ่นหนูสไตล์หนูค่ะพี่น้อง เอาละจ้าพี่น้องหลังจากผ่านไปค่ะหนึ่งจนปลา สุกได้ที่แล้วค่ะพี่น้องเกือบชั่วโมงนะคะหนูคิดว่าปลาสุกแล้วค่ะมะเขือสุกแล้วค่ะพี่น้องนี่ค่ะความหอมหอมหวนหวนขึ้นมาหอมผักอิตู่หอมขิงข่าตะไคร้หนูโขลกลงไปเป็นเครื่องเทศพริกแกงเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะคือการนึ่งปลานิลกระทงของหนูค่ะง่ายๆบ้านๆสไตล์หนูเลยค่ะพี่น้องบ่มีหยังยุ่งยากเนาะค่ะ หนูเคยคือสิบ่ได้แต่งเป็นผ้าให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องอาจสิให้เบิ่งจังซี่ไปเลยค่ะเพราะว่าบ่มีอีหยังแล้วค่ะก็กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆใหม่ๆแซ่บๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ค่ะพี่น้องขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอค่ะพี่น้องทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเขามาเว้าน่วงหัวมวนเขามากินข้าวหอมผ้านะคะพี่น้องบ้านนี้บ่มีหยังค่ะแต่งเขากินทุกมื้อทุกเว้นค่ะพี่น้องนะคะก็ง่ายๆประมาณสไตล์หนูค่ะนี่ค่ะปลานิลก็สิมีหัวมีหางมีโตมีอิหยังนะคะพี่น้องบักเขือก็ต้องสุกพอดีบักพริกโดดตักใส่ไปนำค่ะตำเจียวขึ้นอีกจักหน่อยนึงค่ะพี่น้องแล้วก็กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆโอ้ยสุดยอดนะคะพี่น้องเมนูอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้องไปละจ้าเดี๋ยวหนูสุขอตัวไปกินข้าวกินน้ำก่อนค่ะพี่น้องปลากำลังฮ้อนๆใหม่ๆเนาะค่ะมาพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องสิเป็นเมนูอีหยังมาลุ้นมาคอยติดตามมึงค่ะเพราะว่าแต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่ เมนูแต่ละอย่างนี่อาจสิบ่คือกันค่ะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องมาเบิ่งว่า ข้างหน้าอาจสิเป็นกินโชว์หรือว่างวดหน้าสิเป็นเมนูอาหารไทยหรืออาหารอีสานหรือสิเป็นเมนูเส้นก๋วยเตี๋ยวอีหยังไปค่ะแต่ว่าแต่ละเมนูที่หนูเฮ็ดลงมานี่คือเฮ็ดแล้วกินได้อีหลีค่ะพี่น้องเพราะว่าบ่แม่นว่าเฮ็ดแล้วก็บ่กินบ่ได้เด้อหรือหยังจังซี่นะคะเฮ็ดแล้วกินได้ทุกเมนูค่ะอาจจะแซ่บแน่บ่แซ่บแน่ก็แล้วแต่ปากเฮานะคะพี่น้องแล้วก็การเฮ็ดนี่ก็เฮ็ดสไตล์บ้านๆบ่ได้มีพิธีรีตองว่ากะหรือตวงเนาะค่ะพี่น้องเฮ็ดสไตล์หนูคือเก่าค่ะเฮ็ดแต่กินแต่อยากสู่พ่อสู่แม่สู่น้องสู่ลูกกินเนาะค่ะพี่น้องอันนี้คือวิถีชีวิตของหนูค่ะเอ่อสืบสาน ถ่ายทอดให้เบิ่งค่ะแค่นั้นล่ะค่ะบ่ได้มาสอนวิธีเฮ็ดกับข้าวเด้อค่ะพี่น้องเอ่อบางคนก็ถามว่าจังซั่นจังซี่เนาะหนูก็พยายามบอกทุกคลิปว่านี่คือบ่แม่นวิธี สอนวิธีเฮ็ดกับข้าวคือเฮ็ดกินแต่ละมื้อนี่ล่ะค่ะเอามาให้เบิ่งซื่อๆนะจ๊ะไปละค่ะเว้าหลายก็ยาวโพดค่ะพี่น้องไปละค่ะพ้อกันคลิปหน้าจ้ะ